นมัสการครับหลวงพ่อ
นะสาธุสาธุ
ผมมีคำถามมาถามครับ
อืมอืมอืม
หลวงพ่อท่องศีลถึงข้อสิบได้ไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องมาถามผมกลับนะครับ ว่าผมท่องศีลห้าได้ไหมอ่ะ ก็ผมเป็นคนปกติไงครับ ผมจะท่องไปทำไม ท่องได้ไม่ได้มันไม่เกี่ยวหรอกครับแต่ว่าคุณนะบวชมาครับผม
จริงครับพี่ชายจริงครับ
คุณท่องได้ไหมครับ คุณมีอะไรต่างจากคนปกติไหมครับ
เนี่ยจะจะลบ จะลบออกนะฮะจะบล็อกแล้วนะฮะจะบล็อกแล้วนะครับ
อ่าอ่าฮัลฮัลโหลครับฮัลโหลไอ้
อืม ที่ไอ้ที่บล็อกมันอยู่ตรงไหนวะ
ท่องได้ไหมครับ
ให้บอกหน่อยไว้ที่บล็อกมันอยู่ตรงไหนวะ
สึก
เป็นตัวขาวๆนี่หลวงพ่ออธิบายมาหน่อยครับ
สึกเถอะครับ
เนี่ย ไร้สาระจะบล็อกตรงไหนวะ ทำไมบล็อกไม่ยอมลบอ่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะสึกครับ
ไม่ได้อย่าบล็อกดิตอบไม่ได้อย่าบล็อกดิ
ฮะ ก็จะบล็อกเดี๋ยวนี้หาที่บล็อกอยู่เนี่ย อืม
ถ้าบล็อกขอให้ถ้าบล็อกขอให้ขอให้นอนไม่หลับ
<laughs>
ถ้าบล็อกผมระวังระวังโดนระเบิดถังขี้นะครับ
เนี่ยฟันเป็นรูเนี่ยดูดม้ามาเปล่าเนี่ย
เออ เนี่ยขอขอคนที่มีเหตุมีผลที่เป็นสัมมาทิฏฐิบ้างไม่ได้เหรอ
จริงครับจริง
อืม เนี่ยคนที่มีสติมีปัญญามาบ้างไม่ได้เหรอ
กี่เดือน
อ่ะถ้าหลวงพ่อมีปัญญาหลวงพ่อท่องศีลถึงข้อสิบครับผม ผมขอครับ
เอ้ยเอาเอาสิ่งแรกนะหาจุดบล็อกให้เราหน่อยว่าเรากำลังหาที่บล็อกอยู่
ไม่เอาดิท่องมาก่อน
บอกเราหน่อย
คมอะ
ฮะจะลบยังไงอ่ะจะเอาลงยังไงทำไมไม่ยอมลง
คำคมอะ อัญญาแดงสีส้มขมนิดๆอะรู้จักเปล่า
เขินเลยดิท่องไม่ได้อะเขินเลยดิ
หืม
จะข้อแปดมาลาข้อเก้า
เอาเอาถึงข้อเจ็ดก็ได้อะ ทีละทีละเอาถึงข้อเจ็ดนะ
ตอบได้ปะจีระเพื่อนรักครับ
เร็วทีละเพื่อนถึงข้อแปดก็ได้ถึงข้อเจ็ดก็ได้อะ บวชมากี่พรรษาเนี่ย
กำลังหาจุดบล็อกอยู่หาจุดบล็อกอยู่
ยุ่งวุ่นวายทางโลกจัดเลย
เออ ไปไปปีนเสาปีนต้นไม้นู่นนะ
ทำไมโลกมันก็คือธรรมธรรมมันก็คือโลกแล้วยังไงเนี่ย การเกี่ยวข้องกับคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกโยมเนี่ยก็ก็เป็นคนไม่ใช่เหรอนะไม่เราไม่เป็นคนไม่คบค้าสมาคมไม่ปฏิสัมพันธ์กับคนจะให้ไป
อ่านบาลีออกไหม
ไปเรื่อยอะหลวงพ่อหลวงพ่อไปเรื่อยอ่ะ
คบแมวที่ไหน
เขาเรียกแถหลวงพ่อ
นะมันจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เออแถ
หลวงพ่อไปเรื่อยอ่ะ
ดูดมาไหมครับ
อิจฉาเปล่าอิจฉาคนตื่นทำเปล่า
ทำไมมันหาที่ลบไม่ได้วะงงวะนะ
อิจฉาเปล่า
มึงจะหาที่บล็อกไม่ได้วะเพราะอะไรวะ
เอาคนตื่นทำเปล่า
นะอย่าบล็อก
บล็อกผมก็สมัครใหม่มาได้บล็อกดิ
บล็อกขอให้ตาย
มันมีแต่กดเชิญแล้วมันกดลบไม่ได้อ่ะ
ธีระวัดทองเนียมเขาไล่ออกทำไมอ่ะ
ทีละลูกศิษย์ในอันปะ
ธีระวัดทองเนียมเขาไล่ออกทำไมธีระ ไปอยู่ที่ไหนเขาก็ไล่หมดทุกที่อ่ะธีระ
ความจริงหรือเปล่าเนี่ยจริงหรือเปล่า
ทีทีละเสี่ยวพี่ปะทีละเสี่ยวปี้
ผมผมผมขับรถให้ท่านเจ้าคุณวัดทองเนียมผมรู้หมดแหละว่าท่านเป็นยังไงอ่ะฮะธีระ
ธีระพูดดีธีระ
อย่างเงียบดิเอ้ยไอ้ละ เฮ้ย
ฉายาอะไรนะฉายาทีละอะไรอะพระครูประหลัดทีละอะไร
คุณป๊อป
ครูประหลัดเช็ค
ทีละขี้โม้ปะ
คุณป๊อปคุณจะพูดอะไรเนี่ยคุณนึกถึงครูบาอาจารย์บ้างนะ
ผมผมผมนึกถึงอยู่แล้วแหละ
คุณกำลังบิดเบือน
ผมนึกถึงครับผม
ผม
นะ
รู้
ผมไม่ได้
บิดเบือน
ใครพระ
บิดเบือน
สังคมเพื่ออะไรคุณกำลัง
แท้ใครพระปลอมครับผมรู้ครับ
ผมไม่ได้บิดเบือน
คุณกำลัง
ผมอยู่ผมอยู่ทุกเหตุการณ์
นะ เหตุการณ์อะไร
ถอดผ้าเหลืองแล้วออกมาได้แล้วผมลกศาสนาเขา ลกลกมันลกศาสนามันทำให้ศาสนาแปดเปื้อน
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรคุณป๊อปชื่อจริงชื่ออะไร
จริงครับจริงพี่
ก็นั่นนะก็ศาสก็ก็ก็อ่านชื่อผมอยู่ผมก็ชื่อป๊อปนี่แหละถามได้อ่านหนังสือออกมาอยู่
คุณบอกว่าเป็นขับรถให้เจ้าวาดวัดทองเนียมแล้วอะไรนี่คุณกำลังโกหกกำลังบิดเบือนกำลังนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ไป โอ้ยสาธุเลยไปไปไปแจ้งความเลยเร็วรีบไปคานสี่ขาไปถอดผ้า
หืม
อ่ะ
เหลืองออกก่อนนะแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พระวินัยไม่ได้ทำไมได้กฎหมายครับ
แน่ใจนะ แน่ใจนะอยากจะเป็นความกับอาตมาน่ะ
อย่าพูดอาตมาเลยมันไม่ไม่ใช่เป็นพระแล้ว เขาไล่ออกมาไม่รู้กี่วัดแล้วเขาจับสึกไม่รู้กี่ที่แล้วก็ไม่ยอมสึกที
นี่คนเหรอนี่คนพูดเหรอ
ศึกแล้วจะเอาอะไรกินน่ะ ศึกแล้วจะมีข้าวกินเหรอ
อันนี้คนพูดเหรอ
ศึกแล้วก็ต้อง
ไอ้ตรง
แอบอ้างไปเรื่อย
ทำงานนี่ขี้เกียจอ่ะไม่อยากศึกอ่ะ
ไอ้ตรง ไอ้ตรงไอ้ตรงสายสามอ่ะไอ้ตรงพุทธมณฑลสายสามอ่ะเขาก็ไล่ไม่รู้กี่รอบแล้วก็ยังจะไปอยู่อยู่มีแต่พระพม่างั้นเลยมีแต่พระต่างด้าว
โอ้มันไม่ศึกหรอกศึกแล้วจะเอาอะไรกินน่ะ
สิบข้อท่องให้ได้ก่อนนะ ต้องเป็นภาษาบาลีนะ
เจ็ด ยังเงียบอยู่เลยเนี่ย
เออ
อย่า search นะอย่า search Google นะ
ศีลของพระมีกี่ข้อตอบได้ไหมก็ไม่รู้ ก็จะเป็นสู้กับอาจารย์เบียร์เรียบร้อยนะ ปะผ้าทำให้ผ้าเหลืองแปะเปื้อนหมด โอ้ยคนดูต้องสิบห้าพันพันห้าเนาะแต่ผมเข้ามาคนเดียวเนี่ยเรียกคนดูได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
เออทีละไปปีน ไปปีนเสาดิถ้าตอบไม่ได้อ่ะ
ฮะไม่ต้องปีนเสาหรอกเอาเอาเอาหน้ามุดซ่วมอ่ะแล้วก็ดมขี้
เออจริง
เผื่อจะได้มีสติปัญญาขึ้นมาหน่อย
จริง พี่ประหลัด ละเหลียขี้ให้หน่อย
ไอ้คำว่าพระครูประหลัดอะไม่รู้ใครให้มา
ต้องศีลห้าต้องศีลห้าให้ฟังหน่อยครับต้องศีลห้าให้ฟังหน่อยครับอยากฟังศีลห้าครับศีลแปดก็ได้ครับต้องศีลแปดก็ได้ครับ
อ่า
พระครูประหลัดอะพัดเป็นยังไงยังรู้เปล่าพระพัดสีอะไรอะพัด
ท่องท่องได้ป่ะครับท่องศีลได้ป่ะครับเนี่ยถ้าท่องไม่ได้นี่อาบัตินะครับพระปลอมนะครับเนี่ย
พัดพระครูอะ พัดพระครูประหลัดสีอะไร เออพัดพระครูประหลัดอะสีอะไร ตอบหน่อยดิ
เออจริงพี่
พัดพระครูประหลัดอะสีอะไร ตอบหน่อยว่าสีอะไรพัดพัดพระครูประหลัด
ทีละทีละจะจีวรนี่ซื้อมาจากลาซาด้าป่ะเนี่ย
จริง ไปแล้ว
อ่าทีละ ตอบได้ยังตอบได้ยังเนี่ยทีละ จีวรซื้อจากไหนเนี่ย <laughs> เลยอ่านดิเหี้ย กูรู้เลย ทีละศึกวันไหนบอกได้นะทีละศึกวันไหนอ่ะบอกได้นะบอกได้นะ ทีละ
ตอบหน่อยธีระ
ทีละตอบหน่อยทีละ
ก็เชิญมา
เงียบเงียบทำไมวะ
เชิญมาหลายคนนะครับ เชิญมาหลายคนจะมีคนดีบ้างไหมฮะ
ขึ้นมาด่ามึงไง
ดีทุกคนหลวงพ่อ
ในนี้จะมีคนดีบ้างไหมฮะ
คนก็คนดีหมดแหละมีแต่ท่านนั่นแหละธีระ
ทีละทีละเลิกบินสาวยังทีละ
รีโพสต์สาวๆเยอะเลยนะธีระ
สาวหาคู่ด้วยนะ
สุดรอ
ทีเลิศทีทีละทีละบาปนะทีละอาบัตินะ
สาวโสดหาคู่ด้วย
หลวงพ่อ
เสียวนะเสียวนะ
หาทางออกเจอยัง
พระห้ามอยู่กับสีกาไม่ใช่เหรอ
หลวงพ่อหาที่ลบเจอยัง
ทีละปตีกับเด็กปทุมหน่อยดิ้
เฮ ย ใครก็ได้ช่วยหลวงพ่อเลยวะมือสั่นหมดแล้ว
ยังไม่เจอช่วยบอกหน่อย
ทีละไปตีกับเด็กปทุมหน่อยเด็กปทุมมาเนี่ย
ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยหลวงพ่อหน่อยดิมือสั่นหมดแล้วนะ
อะไรอะไรปิดปากอยู่อะ
ทีละทีละไปตีกับเด็กปทุมหน่อยเด็กปทุมมาหาเรื่องอะเนี่ย
หลวงพ่ออย่าเพิ่งไปปีนเสานะหน้าดำปิดแล้วนะ
อายุเข้าเหรอ
หลวงพ่อไปตกถังถ่านมาหรือเปล่าเนี่ย
ทีละ ทีละตอบได้ยังทีละ ทีละ เอาทีละเงียบทำไมทีละตอบดี
เออเขาหาเขาหาไม่เจอใครก็ได้อยู่ใกล้ๆช่วยหน่อยดิ
เขาหาปุ่มบล็อกอยู่ เขากำลังบล็อกตัวเองอยู่
ทีละหาผมบล็อกเจอเปล่าทีละ
ให้เบิร์ดหัวไอทีดิ
เขากำลังบล็อกตัวเองอยู่
ธีระธีระ
เบิร์ดหัวโอนห้าร้อยอ่ะใครอยู่ใกล้อ่ะ
ธีระพันเจ็ดคนเนี่ยกำลังรอคำตอบอยู่เนี่ยพันเจ็ดคนเนี่ย
ธีระจิ้มไปที่ชื่อแล้วจะมีปุ่มบล็อกอยู่
สวัสดีธีระ
ธีระกดเข้าไปตั้งค่าแล้วกดคำว่าลบบัญชีดิ
ทีละ ทีละนี่ เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมบอกให้เข้าไปที่โปรไฟล์อ่ะแล้วเลื่อนลงล่างสุดเจอคำว่าลบก็กดเลย
อ่าล็อกบัญชีอ่ะตรงนั้นแหละ
บล็อกเลย
เออคำว่าลบบัญชีอ่ะกดไปเลย
อย่างฮาเลย อย่างนี้เลย ธีระเอาธีระกล้องค้างเหรอธีระ
ตายตาย ตายแล้วตายแล้ว
ธีระกล้องค้างวะเนี่ย
ไปแล้วมั้ง
ธีระ
เรียบร้อยแล้ว
เน็ตหลุดหรือเปล่าวะ
เน็ตดีเปล่าธีระ
เรียบร้อยแล้วบล็อกบล็อกตัวเองซะแล้ว
บล็อกตัวเอง
เนี่ยถามว่าไม่มีใคร
โคตร
ธีระ
อยากจะ
รั่วว่ะ
เน็ตดีเปล่าธีระ
ธรรมะ
ไอ้เหี้ยทำตามกูเนี่ย
ธีระ
ปาโทรศัพท์ลงน้ำปะ
ธีระ
ไอ้
โคตร
วะ
เหี้ยทำตามกูจริงๆด้วย
บรรลุว่ะ
อะไรธีระธีระพูดอะไรไม่ได้ยิน ธีระ
น่าจะงอนว่ะ
ธีระ ธีระพูดหน่อยดี เนี่ยพันแปดคนนะเนี่ยพันแปดคนอยากรู้เนี่ย
ไอ้เหี้ย กุมกระบาลแล้วกุมกระบาลแล้ว
หัวจะปวด
ปวดหัวแล้วปวดหัวแล้วปวดกระบาลแล้วปวดหัว ธีระ สร้างสร้างเบอร์ donate หน่อยดิเดี๋ยว donate ไปให้ ห้าร้อยบาทอะ ธีระธีระขอสองแป๊ะขอสองแป๊ะโอนให้พันห้าเลย ขอสองแป๊ะโอนให้พันห้าเลย
ฟิตยอว่ะ
เดี๋ยววันที่สามสามสิบเอ็ดผมไปรอหน้าช่องสามเลย
เออธีระออกกระแสเมื่อไหร่บอกเลยนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสองเดี๋ยวให้สองแป๊ะเลย อย่างปั่นนี่
แบบนี้ต้องเจอกับพี่หน่วงเหรอ
ไปโหนกระแสเอาพัดยศไปด้วยนะ ว่าเป็นพระครูหรือเปล่า
ใครส่งสติกเกอร์ยันให้ธีระเนี่ย เครียด panic แล้ว panic แล้ว เอาเอาใครมาเนี่ยธีระ หาปุ่มบล็อกเจอยังเนี่ย
สวัสดีครับ
ธีระธีระ ธีระเสร็จธีธีระเคยแสกเอ้ยธีระเคยเสร็จเป็ดกับสีกากี่น้ำละ
ท่านธีระได้ยินผมไหมครับ ท่านธีระครับได้ยินผมไหมครับ
ก็
ท่านธีระต้องเปิดสมาร์ทโฟนนะครับต้องเปิดโฟนนะครับท่านไม่เปิดโฟนก็ไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับท่านปิดไมค์อยู่ครับ ผมผมจะฟังธรรมท่านไม่ได้ถ้าท่านไม่เปิดไมค์นะครับผมเชื่อมจิตไม่ได้นะครับท่านท่านกรุณาเปิดไมค์ก่อนนะครับจะจะจะคุยกันได้ครับ ท่านพูดเลยในในกรณีที่ท่านพูดนะครับท่านปิดไมค์อยู่มันก็พูดแล้วไม่รู้เรื่องครับไม่ได้ยิน